ชีวิตจะดีขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยกฎแรงดึงดูด เขาทำกันยังไงคะครู คลิปนี้ครูจะบอกให้นะว่า มนุษย์เรานะคะ ตื่นลืมตาขึ้นมาในทุกๆวันนะคะ จะไม่ ย้ำคิด ย้ำพูด ย้ำทำกับเหตุการณ์ในอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรขึ้นก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องราวที่ ไม่ดีไม่โอเค เราจะไม่หวนกลับไปคิดถึง แล้วก็ย้ำคิด ย้ำพูด ย้ำทำ แล้วก็ไปให้การโฟกัสกับเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและจบไปแล้วในอดีต ทุกๆวัน ทุกๆเช้า ที่เรามีโอกาสได้ตื่นลืมตาขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วย คำว่า ขอบคุณค่ะ นะคะ ครูอยากบอกว่าลองเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ติดต่อกัน สามสิบ วัน หลังจากนั้นชีวิตคุณจะ เปลี่ยนไปตลอดกาล ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คุณจะสนุกกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และคุณจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลืมตาขึ้นมามองเห็น